ของ
ของเจ้าสองฝั่งโขงครับแจ้งเกิดแล้ววันนี้นะครับ
เอา เรื่องเกิดเอาสองมาขอแนะนำตัวเองกับทางบ้านหน่อยเหรอ
สวัสดีครับสมของเบกรุ๊ปครับ
เอฟ เอ กรุ๊ป
ครับ
วันนี้ทำไมมาโหดมากเลยอะน้อง ฮะ
ครับ
โอ้โหลูกลูกไหนนะที่น็อกกันลูกไหน
ศอกครับ
ศอก
ศอกใช่ไหม
บวกกัน
ครับ
จะมาบวกยกสี่นะเราเราอ่ะพี่เรียกมาดีเรา ก่อนก่อนน็อกเนี่ย เป็นไงบ้าง
ครับ
โดนโดนเขาเหมือนกันไหม
โดน
โดนเหมือนกันใช่ไหมโอ้โหวันนี้วันนี้เจอศอกมาเลย
ครับเพราะว่าเขาของของเขาเดินเดินข้อหาครับ
อ่าไอ้ศอกดีเห็นยกตั้งแต่ยกสองยกสามเลยใช่ไหม
ครับผม
เล็งๆไม่อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหเล็งๆไม่อยู่เพราะเขาเมาหลายทีแล้ว
ครับ
ถ้าเกิดไม่ได้สองนั้นเป็นไงบ้างอะ
ก็
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยครับ
เหนื่อยเหมือนกันวันนี้ถือว่าเป็นการแจ้งเกิดไหม
ใช่ครับ
แพ้ใครมาชกโหดขนาดนี้ แพ้ใครมา
แพ้หลายไฟต์เหมือนกันใช่ไหม
เฮ้ย
แพ้แพ้มาสี่ไฟต์ครับ
น้องชาย สี่ไฟต์แล้ว
สี่ไฟติดแล้ว
ยังยังไม่มีแพ้ชนะเลย
โอ้
วันนี้เกิดเลย
สี่ไฟที่แพ้มานี่คาใจใครมีมีในใจไหม
ไม่ไม่ไม่มีครับ
ตอนนี้ชกพี่ชกดีสุดพิกัดไหน
ร้อยสามห้าครับ
ร้อยสามห้า
ครับ
เอาล่ะครับผมอ่ะฝากแฟนมวยหน่อยวันนี้ทำสำเร็จแล้ว
วันวันนี้ผมทำสำเร็จแล้วขอบคุณทุกกำลังใจที่เชียร์ครับ
แต่ผมขอเสริมอีกนิดนึงครับพี่ออสเรามาครับ
อาจิ ครับผมครับผมครับผม
คือเนี่ยเนี่ยนะเด็กอ่ะมันก็คือมันรุ่มรุ่มดอนดอนมานานแล้วครับแต่ผมก็พยายามที่จะผลัก
ครับ
ผลักดันให้เขาอ่ะได้มีแรงใจแล้วอยากให้เขาได้ซ้อมอ่ะตอนนี้เขาก็ยังดูว่าหมดสามยกก็ยังดูว่ายังอ่อนป้อเปี้ยอยู่ครับ
ฮะ อ๋อ ดูไง
เหนื่อยนะครับผม
ผมก็อยากอยากจะเตือนสติน้องผ่านสื่อผ่านอะไรนะครับ
ครับผมได้ได้ได้
ว่าน้องควรจะขยันมากกว่านี้
อ๋อเอาเอาเอา
ครับถ้าถ้าไม่ได้ลูกสองอย่างนั้นอะไรจะเกิดขึ้นผมยังไม่ทราบเลยครับครับเหนื่อยดีครับดูดีดูกันดูกันได้
ครับ เออโอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันใช่ไหมฮะ
นั่นน่ะโดนเขา โดดใส่โดดใส่ไม่มีแรงดีน้องเขาแบบว่ายืนอยู่กับที่แล้วก็ฟันศอกได้ดอกหนึ่งมันมัน
พี่ พี่ก่อนชกเนี่ยกำชับบอกน้องไงเพราะว่าแพ้มาสี่ไฟคือให้กำลังใจแรงบันดาลใจน้องไง
ผมก็ไม่รู้จะสอนยังไงครับแค่แค่เตือนสติเขาว่าให้สู้นะอย่ายอมเขาเกินไปแค่นั้นเองครับ
บอกไง ขอให้สู้อย่ายอมโอ้สองคำนี้เลยนะ
ครับ อย่ายอม ครับ
โอ้โห ถือว่าน้องกลับมาไฟนี้นี่อ่า
ก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าโอเคแต่ว่าก็เตือนสติน้องว่าให้ให้ให้ดีกว่านี้เหมือนให้เหมือนให้ดีกว่าทุกๆไฟครับตอนไฟนี้ก็ทำดีขนาดนี้แล้วไฟหน้าน่าจะดีกว่านี้
ครับ อ่า อ่า ครับผม อ่า โอ้โหกับ
ครับเห็นไหมก็ได้เงินอัดฉีดอะไรมา
อาจีเท่าไหร่เมื่อสักครู่นี้
เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นบาทโอ้ โอเคใคร
จากใครเสียออฟ
จากจากจิมมี่ห้าหมื่นแล้วก็บอลเอฟพีกรุ๊ปสองหมื่นครับ
ให้บ้าง อ๋อบอลเอสคุ้มสองหมื่นพี่บอลก็มาลงลงมาที่ที่มุมด้วย
ครับ ครับ
ใช่ครับน้องน้องบอลนี่เป็นเป็นนายทุนและเป็นผู้สนับสนุนเราอย่างดีเลยครับ
โอ้โห ครับผม พี่เรียมมอง
บอลเขาช่วยเหลือค่ายเราเยอะมาก
น้องกลับมาเนี่ยมอง มองกลับไปถึงที่แพ้มาสี่ไฟเนี่ยคาใจใครมากที่สุดครับ ที่เพอเพออาจจะได้เจอ
อืมก็ก็ไม่ไม่ไม่คาใจครับก็คือน้องเขาก็แพ้สภาพ เขานะครับแต่ว่า
ช่องเจ็ด
ต่อไปอ่ะถ้าเขาฟอร์มดีอ่ะก็ก็ต่อยเท่าที่เราแพ้มาแล้วเราต่อยได้ทุกตัว
ครับผม ต่อยได้ทุกตัวเลยใช่ไหมฮะช่องเจ็ดไปแพ้ใครมาจำได้ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ต่อยที่ช่องช่องช่องสาม
เร็วนี่เอ้ยใช่ใช่ใช่ทอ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 ใครแพ้ใคร
เด่นเด่นเด่นพยัคฆ์ครับ
เอ้า
เด่นพยัคฆ์เด่นพยัคฆ์
ได้ไหมได้ไหม
ก็ก็ได้ทุกคนนะครับครับเด่นพยัคฆ์ก็ได้ครับแม้กระทั่งน้ำน้ำพองน้อยก็น่าจะน่าจะคู่ขี้
ได้ไหมเนี่ย อ๋อถ้าเกิดอย่างนี้นะ โอ้ โอ้ก็กลุ่มพลังใหม่มีมี
ขอให้เด็กเขามีกำลังใจอะครับขอให้การฟิตซ้อมเขาดีขึ้นแล้วเขาตั้งใจแล้ว
เออ ครับผม
คือคือน้องเขาเป็นคนที่ไม่พูด
โอ
นะเทรนเนอร์ก็จะแบบนั้นก็เขาก็เฉยเขาก็ไม่ไม่ออกความเห็นเราก็ไม่ทราบว่าเขาดีหรือไม่ดี
้ เออ อ๋อ อ๋อครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็ควรควรจะเตือนเขาว่า
ครับผม
เออเขาแบบเขาเป็นอะไรเขาอยากทำอะไรเขาอยากเก่งกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
มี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 สองประโยคนะ
ครับ
ที่พี่เสรียมบอกก็คือ
อย่ายอม
สู้กับอย่ายอม
ครับสองอย่างแค่นั้นเองครับเป็นนักมวย
โอ้สองอย่างสองอย่างถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเรา
การฟิตซ้อมอยู่ค่ายอ่ะไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะผมมีแต่เกณฑ์ยอดมวยมาอยู่อยู่ที่ค่ายเราที่จะมาเสี่ยมสอนน้องเขา
โอ้โหครับผม ครับ ครับผม
ครับ
อ่าเอาล่ะครับผม
ครับ และอีกอย่างหนึ่งผมก็ดูมวยมานานถึงผมจะไม่ได้เก่งแท็กติกแต่ว่าผมเก่งในการดูอาการดูอะไรดูการว่าฟิตซ้อมมาดีขนาดไหน
ครับผม อ่า
การเต็มร้อยไม่ร้อยอ่ะผมรู้เพราะผมทำมวยมาสามสิบปีแล้ว
ครับผม โอ้โหเอาล่ะครับผมวันนี้กลับมาแล้วนะวันนี้นะสองฝั่งโขงอาติดตามเลยนะฮะขอบคุณมากครับ